ให้ตึงอย่างที่ว่านี่คือลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้ยกอย่างนี้ขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
อ่าโอเคอันนี้คืออันที่คิดว่าจะทำให้รู้สึกพอใจขึ้นนะคะโอเค
ค่ะก็ก็ให้มัน
ในขณะที่พอเราอายุเยอะๆขึ้นส่วนใหญ่เกิน
ครับ
สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย
อุ้ย
มันก็จะเริ่มคล้อยเสร็จปุ๊บแล้วไม่ค่อยหดกลับ
เกินสามสิบก็เริ่มมาแล้วเหรอครับ
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วก็จะคล้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ค่อยหด
เหรอฮะ
เพราะฉะนั้นยิ่งอายุเยอะมากมันก็จะยืดอยู่มากๆไม่ค่อยดึงแต่ก็แล้วแต่คนบางคนอายุ
ครับ อืม
สี่สิบ ยังไม่เห็นก็มีมาเห็นสักห้าหกสิบ
ครับ
ก็มี หรือบางคนอาจจะเห็นตั้งแต่อายุน้อยๆก็มี
ฮะ อ๋อที่ยกได้ด้วยอะไรฮะ
คราวนี้ผิวของเราตัวที่มันคล้อยเนี่ยมันคือโปรตีนถูกไหมคะ
ครับ
โปรตีนเนี่ยเวลาเราให้ความร้อนเข้าไปมันจะหดตัวขึ้น
อืม
ลองนึกถึงเวลาเราไปกินปิ้งปิ้งย่างย่างอย่างเงี้ยเราเอาเนื้อไก่วางลงบนเตา
อ่า
จะสังเกตดูอย่างเงี้ยปุ๊บมันหด
ชิ้นใหญ่ๆมาแป๊บเดียว จริงฮะ
แบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราให้ความร้อนกับผิวหนังหรือโปรตีนใต้ผิวหนังได้พอเหมาะ
อืม
มันก็จะหดอยู่ในระยะที่กำลังสวย หลักการจริงๆก็คือการให้ความร้อนนะคะเครื่องชนิดไหนที่ให้ความร้อน
ครับ
มันก็จะทำให้ผิวหดได้มากขึ้น ประสิทธิภาพของเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง
อืม
แน่นอนอันแรกคือเราพูดไปแล้ว ยิ่งให้ความร้อนได้เยอะ
ครับ
ผิวก็ยิ่งหดมาก ประสิทธิภาพก็จะยิ่งดีมาก
อืม แต่แบบไหนร้อนแค่ไหนถึงพอดีอะครับ
อ่าเราจะมีอุณหภูมิที่เหมาะสม อย่างเช่น อุณหภูมิที่ผิวอาจจะอยู่ที่สักประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส
แต่ละคนเท่ากันไหมฮะ
แต่ร้อนลงไปข้างในมันจะอยู่ที่ประมาณสัก
ฮะ
ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส อันนั้นจะกำลังเหมาะ
อ๋อ ครับ
ร้อนมากไปก็ไม่ดี ร้อนน้อยไปก็ไม่ได้ผล ยิ่งลงได้ลึกมาก การกระชับผลของเครื่องก็จะดีขึ้น
ครับ
ลงตื้นๆอยู่แค่ผิวๆ พวกนี้ก็ประสิทธิภาพก็ต่ำลงไป
อืมเอ๊ะจะมีวิธีไหนป้องกันผิวไม่ให้หย่อนคล้อยในอนาคตเนี่ย
คือคือทางที่ดีที่สุดหมอคิดว่ามีสองวิธี
ทำไงดีครับ ครับ
อันที่หนึ่งคือ คือทาครีมกันแดดเป็นประจำจะเห็นว่าจริงๆคุณภาพของผิวเนี่ยดีขึ้น
อืม ครับ
ความหย่อนคล้อยเนี่ยจริงๆก็เป็นจากกาลเวลา
ครับ
อันที่สองคือใช้มอยเจอไรเซอร์ให้เป็นประจำ พวกนี้เนี่ยมอยเจอไรเซอร์ก็จะช่วยทำให้คุณภาพของผิวทั่วๆไปเนี่ยดีขึ้นหรือว่าประคองให้ผิวเนี่ยอยู่อย่างนี้ได้นานไปกว่าความเขาเรียกว่าอาจจะดูอายุน้อยกว่าคนที่ไม่ได้บำรุงหรือไม่ได้ดูแลนะคะ
อืม ครับ อื ม
แต่คราวนี้ปกติเนี่ยก็จะเห็นบางทีมีการโฆษณาครีมที่ยกกระชับผิวได้
ครับ
คือในความเป็นจริงเนี่ยประสิทธิภาพของครีมในการยกเนี่ยหมอคิดว่าต่ำ เพราะว่าลองคิดดูเราถึงขนาดต้องใช้เครื่องที่เป็นความร้อนเพื่อที่จะยกให้มันขึ้น
อืม ครับ
โอกาสที่การทาครีมเนี่ยจะช่วยยกผิวจริงๆเนี่ยหมอว่าเป็นไปไม่ได้
แล้วเขาบอกการทาครีมต้องทาขึ้นจะช่วยได้จริงไหมฮะต้องทาขึ้นไหม
จริงๆไม่เกี่ยวจะทายังไงก็ได้ทาให้ทั่ว
เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือการทาครีมเนี่ยจะได้ผลในแง่ของการให้ความชุ่มชื้นกับผิว
ฮะ ครับ
มากไปกว่าทำให้ผิวยกกระชับ ไม่ได้หมายความว่าการทาครีมไม่ได้ประโยชน์แต่ไม่ได้ประโยชน์ในแง่ของเพื่อการยก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเวลาเราใช้เครื่องมือในการทำเนี่ย
ที่เป็นใช่ไหม
เราก็จะเน้นในการทำในตำแหน่งแถวๆที่คล้อยมาก ให้ร้อนมาก
ครับ อืม
แล้วเวลาลิฟต์มันก็จะลิฟต์ขึ้นทุกทิศทาง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
จะได้ผลขนาดไหนฮะจะได้ยกกระชับได้สักกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ถ้าเป็นเครื่องที่ให้ความร้อนเยอะๆเนี่ย ครึ่งหน้าด้านล่างเนี่ยมีงานวิจัยว่าอาจจะได้ผลสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหน้าด้านบนเนี่ยจะได้ผลประมาณสักอาจจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบคือได้ผลเยอะกว่าเพราะว่าผิวหนังบางกว่า
อ๋อได้ผลมากกว่าข้างล่างอืม
ความร้อนมันลงไปได้เยอะกว่าแต่ถ้าเป็นเครื่องที่
อ๋อ
ความร้อนน้อยต้องทำบ่อยๆ
ครับ
อาจจะได้ผลสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องที่ได้ผลเยอะ
อืม